สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับพี่น้องครับผมลุงธัชพารวยหวยไทยครับ วันนี้ผมมาเจอพี่น้องของเราในงวดวันที่17กุมภาพันธ์65นะครับ17กุมภาพันธ์65วันนี้ลุงธัชจะมาสรุปให้ดูนะครับสำหรับ ในงวดวันที่17กุมภาพันธ์พี่น้องครับมาครับ มาฟังคำเตือนเลยดีกว่าครับแล้วค่อยคุยกันคำเตือนพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอท่านต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัช Channel ครับมาครับฝากและเตือนแล้วเนาะทีนี้ก็มาถึงตัวสูตรและวิธีทำกันพี่น้อง มาถึงตัวชุดสรุป วันนี้หลักร้อย ผมวางไว้4ตัว0468 0468ผมชอบเลขคู่นะครับงวดนี้พี่น้องครับ ผมชอบเลขคู่0468ไม่มี2ตัด2ไปจะมาหรือเปล่าพี่น้องครับถ้าใครชอบเลขคี่ เลขคี่ที่จะมีโอกาสมามากที่สุดผมว่า1กับ5ครับ1กับ5ถ้าคู่ไม่มาครับถ้าเลขคี่จะเป็น1กับ5ในส่วนหลัก10ครับผมวาง901พี่น้องครับงวดนี้901หลักหน่วยวาง340วิ่งผมให้วิ่ง0ถ้ารองก็จะเป็น3นะครับ0กับ3นี่คือตัวรองวิ่งจะเป็น0กับ3ก็เลือกเอาพี่น้องชอบตัวไหน และทีนี้ก็จะมาถึงคู่ชุดพี่น้องครับคู่ชุด ก็จะเอา3ตัวนี้มาชน3ตัวนี้จะได้9ชุดนะครับทั้งหมดจะอยู่9ชุด ก็จะมี93 94 90 03 04 00และ13 14 10ตัวที่ผมให้เน้นก็คือ93 90 03นี่นะครับ90 93 03 3ตัวบนผมวาง8ตัวเดียวครับงวดนี้ถ้าพี่น้องชอบตัวไหนก็เลือกไปใส่ผมเลือกมา8ตัวเดียว ก็จะมี890 893 803พี่น้องครับ นี่คือชุดบนพี่น้องครับทีนี้มาถึงชุดล่างครับล่าง หลัก10ผมวาง1 2 9หลักหน่วยผมวาง2 5 8 9 7วิ่งตัวเดียวผมให้วิ่ง9ครับรอง2ตัวนี้นะ ตัวรองคือ2 9กับ2นะพี่น้องครับคิดว่า น่าจะมีให้เห็นครับ9กับ2งวดนี้ ส่วนคู่ชุดพี่น้องครับ มี1 2 1 9 1 2 1 9และ97และ90ก็จะมีอยู่4ชุดด้วยกันครับ นี่ครับ เน้นไปที่9กับ2ตัวเลือกมามี1 2 1 9 9 7 9 0และทีนี้จะมาถึงชุดโต๊ดพี่น้องครับ ล่างผ่านไปแล้วครับทีนี้จะเป็นชุดโต๊ด3ตัวเนาะ โต๊ดบนนะครับวางไว้7ตัว7ตัวนี้ ทั้งหมดถ้าจับคู่ชุดจะได้อยู่35ชุดนะครับก็จะมี0 1 3 4 7 8 9นี่นะครับ นี่ครับถ้าชุดจะเน้นครับมีอยู่ให้เน้นที่0ที่3ที่9มาครับเดี๋ยวผมจะเขียนให้ ผมจะ เวียงที่0กับ3ดูนะครับพี่น้องครับ0กับ3มี0 3ชุดโต๊ดนะครับ0 3 1 0 3 4 0 3 7 0 3 8 0 3 9อ่ะ0 3 9มาเขียน0 3 8มันจะมา0 3 8หรือเปล่าพี่น้องครับ นี่ครับ ถ้า0กับ3มาจะได้อยู่เท่านี้ครับ ถ้า0กับ3มานะครับ จะได้อยู่5ตัวครับ อันนี้0 3 9นะครับ วิ่งชน เอา0กับ3วิ่งชน1 4 7 8 9ได้อยู่5ชุดนี้ครับ อ่ะอยู่ที่พี่น้องแล้วแหละครับชอบค่อยใช้นะครับ ถ้าพี่น้องชอบไปถูกใจพี่น้องและค่อยใช้ครับ ลุงธัชก็ไม่อาจที่จะบอกได้ว่ามันจะมาไหม นี่คือข้อมูลของงวดนี้นะครับ ที่ลุงธัชคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสมา 93 03 90 โอเคนะครับพี่น้องครับนี่คือชุดสรุปของผมงวดนี้ครับ ถ้าผิดพลาดประการใดพี่น้องครับ ต้องขออภัยล่วงหน้านะครับมาครับท้ายสุดสุดท้ายแล้วครับ ก่อนจะจากกันพี่น้องครับ ขอให้พี่น้องที่รับชมอยู่ทางช่องลุงธัชพารวยหวยไทย โชคดีครับ ถูก 2 ตัวตรง 2 ตัวล่าง 3 ตัวบน 2 ตัวบนนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ